ครับมาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรครับบอยรบกวนครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคมาดูกันนะครับว่าวันนี้บอยพามาดูรุ่นอะไรครับบอยอยู่กับเจ้าตัว Ford Ranger DBL XLT ที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับลูกค้าที่ยังชอบหน้าตารุ่นเดิมอยู่นะครับก็รีบจับจองกันเข้ามานะครับจะเป็นล็อตหลังๆแล้วแล้วก็หายากแล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าบอยได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างอ่ะเดี๋ยวลืมบอกสเปคในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นอ่าเครื่องยนต์แบบเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะรุ่นนี้เหลือแต่เกียร์ออโต้แล้วด้วยนะครับโอเคมาดูกันว่าได้เปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะที่เห็นชัดเลยนะครับก็เป็นในเรื่องของกันชนหน้านะครับตัวนี้เป็นกันชนหน้าแบรนด์ Hamer นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ Hamer ก็จะมีในเรื่องของตัวหูลากสีแดงด้านหน้าให้นะครับแล้วก็จะมีในตัวเรื่องของแข้งที่มาจากของเขาอยู่แล้วนะครับแข้งด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีตัวเหมือนกับว่าเป็นหูลากอีกทีนึงเนาะตัวสีแดงตัวนี้ให้นะครับก็คือสไตล์ Hamer นั่นแหละส่วนด้านหน้าตรงนี้เขาก็จะเป็นในเรื่องของมีไฟตัดหมอกของเดิมเนี่ยบอยยังใส่ให้อยู่นะครับเขาก็จะเพิ่มไฟตัดหมอกมาให้อีกอันนึงนะครับเท่ากับเป็นสองดวงให้เลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของกระกระจังหน้านะครับอันนี้ก็ใส่กันชนเหล็กแล้วก็ใส่กระจังหน้าสไตล์ Raptor นะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของตัวหนังสือที่เป็น F O R D ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำขอบแดงเนาะนะครับพร้อมกับไฟยาวตัวนี้ให้ทั้งหมดสามเส้นเลยลูกค้าจะไม่ใส่ก็ได้หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้แจ้งบอยมานะอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะครับก็ในเรื่องของไฟหน้าที่เป็นแบบ Mustang นะครับก็คือในเรื่องของจะมีไฟไฟวิ่งตัวนี้เป็น Daytime Running Light นะครับพร้อมกับคีบสามคีบนี้มันก็จะเหมือน Mustang นะส่วนดวงตาด้านในลูกค้าสามารถเลือกได้อันนี้มันเป็นสีแดงเนาะไฟหรี่ตัวนี้นะลูกค้าสามารถเลือกได้แดงแบบนี้หรือจะเป็นขาวหรือจะเป็นน้ำเงินก็ได้นะครับส่วนวงกลมตัวนี้นะครับตัวโคมเขาก็สามารถเลือกได้นะเอาเป็นกลมแบบนี้หรือจะเป็นเหลี่ยมก็ได้นะครับผมด้านบนกันบ้างนะครับก็ในเรื่องของสกู๊ปนะครับสกู๊ปฝากระโปรงที่เป็นทรงฟิตนะครับเป็นทรงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีรูปสัตว์ให้เราเลือกนะครับก็จะมีม้าแบบนี้นะครับจะเป็นกระทิงหรือเป็นแรดก็ได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับจะเป็นสีแดงแบบนี้หรือจะเป็นสีอะไรก็แต่ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมแล้วก็วันนี้ลูกค้าพิเศษให้เดินขิบให้ได้ด้วยตัวนี้นะครับส่วนสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวบอยจะบอกอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของประโยชน์นะครับถ้าลูกค้าวิ่งทางไกลนะครับเจอเศษกรวดเศษหินเนี่ยที่มันจะวิ่งเข้าหน้ารถเนี่ยถ้ามันโดนสกู๊ปมันจะฉลับออกนะบางทีก็ออกข้างมันก็ข้ามไปก็แล้วแต่จังหวะนะตัวนี้ก็มีข้อดีแล้วก็สวยด้วยนะ มาที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบ หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับ แล้วก็แปะด้วยกาว สาม เอ็ม นะ และการยึดเจาะที่แน่นที่สุดก็คือบอยยึดเจาะกับตัวเดิมด้านล่างนะครับทำให้วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวเพราะด้านบนเราไม่ได้เจาะนี่เป็นเป็นหมุดหลอกเฉยๆนะครับ มาต่อกันที่ด้านล่างตัวนี้นะครับ จะเป็นแม็กยอดฮิตนะครับ เป็นแม็กออฟโรดสไตล์ออฟโรดครับ เป็นลายดอกไม้นะครับ รัดกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ขนาดยางจะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ ตัวลาย Monster ตัวนี้เรามี สอง แบบนะครับ จะมี R อาร์ วัน อาร์ ทู แล้วก็ อาร์ ที ตัวนี้เป็น อาร์ ที ก็บอกว่าสวยสุดแล้วแหละ เพราะว่าตัวลายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไขว้กันแล้วก็รีดน้ำได้ดีนะครับ เสียงยังไม่ดังนะ มันจะไม่เหมือนพวกยาง เอ็ม ที นะ ถ้าเป็น เอ ที ตัวนี้เป็น All Terrain อย่างเงี้ย สามารถวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังด้วยนะครับ เสียงไม่ดังนะ แล้วก็ก็จะมีในเรื่องของสติกเกอร์ บอยส่งให้ลูกค้าเลือกกว่า สี่สิบ ลาย อันนี้ลูกค้าก็เลือกที่บอยส่งให้นะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นดีไซน์เป็นสติกเกอร์เป็นชื่อมาติดที่รถก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของตัว XLT เราก็จะมีไฟติดกระจกให้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ กันสาดบอยมีทั้งหมด สี่ ชิ้น อันนี้ก็ติดเพื่อเพิ่มประโยชน์ด้วยนะ เวลาลูกค้าลดกระจกลงมานิดนึงอ่าเวลาฝนตกปล่อยๆน้ำก็จะไม่สาดเข้านะ หรือว่าลูกค้าฉีดที่ปัดน้ำฝนบางทีนะ ถ้าเราไม่ติดตัวนี้นะครับ ลูกค้าลดกระจกน้ำมันจะสาดเข้ารถนะ อันนี้ก็มีข้อดีนะครับผมเพื่อบางทีเราลดเพื่อให้อากาศข้างนอกที่ร้อนๆออกไป ตัวนี้ก็มีประโยชน์แล้วบอยก็ติดให้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ด้านบนราวหลังคาตัวนี้เป็นราวหลังคาแบบสปอร์ตติดแบบสปอร์ตนะครับ ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะ ไม่แนะนำให้ลูกค้าไปรัดของหนักๆ หรือว่าไปโหนนะ โอกาสหลุดมันจะมีนะครับ เพราะบอยติดด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับ ติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็เบ้ารองกันรอยตัวนี้ก็มีให้นะครับ เบ้ารองกันรอยก็มีประโยชน์ตามชื่อของเขาแหละ เวลาเราล้วงนะครับ ไม่ว่าเล็บหรือแหวนตัวนี้มันไปโดนตัวนี้เราก็จะ safety ตัวนี้ให้เลยนะครับทำให้สีรถตรงเบ้าไม่เป็นรอยด้วยนะครับ ส่วนสเปคเชื้อเพลิงนะครับ เหมือนเดิมนะครับฟอร์ดก็จะเติมเป็นดีเซลนะ สามารถเติมได้ทั้ง บี ยี่สิบ แล้วก็ บี เจ็ด เนาะ บี เจ็ด บี ยี่สิบ นี่เติมได้เลย ขอให้เป็นดีเซลนะ อย่าไปเติมแก๊สโซฮอล์มันถ่ายถังนะครับ ส่วนสเปคบรรทุกก็เช่นเดิมนะครับ จะเป็น หนึ่งจุดสาม ตันนะครับ ดูกันที่ roll bar roll bar เหล็กแบบแขนยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องของสามารถรัดของพิงของได้ถึงด้านหลังนะครับ และตัวนี้พิเศษนะครับ ตัวนี้เราสามารถจะอัปเกรดในเรื่องของตะแกรงสัมภาระได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อนาคตลูกค้าจะอัปเกรดก็ได้นะครับ ก็ใส่ตะแกรงขึ้นไปนะครับ บางคลิปเราทำให้ดูแล้วก็ไปไล่ดูนะครับ ก็จะมีตะแกรงขึ้นมาแล้วก็วางสัมภาระด้านบน อันนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือใครนั่งหลังแล้วกลัวตกก็สามารถโหนตรงนี้ได้นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีต่อที่ไฟท้ายกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นท้ายเลย เป็นไฟท้ายแบบสี่วัดนะสี่วัดยังไงรู้เปล่า เป็นไฟท้ายแบบตัว C แฮ่ <laughs> เป็นไฟท้ายแบบตัว C นั่นเองครับ C สุวัสด์นั่นเองนะครับ บางคนก็จะเรียกเป็นตัว C บางคนจะเรียกเป็นตัว J ก็แล้วแต่ทุกคนเรียกนะครับ ก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ กันชนท้ายกันบ้างตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบบแขนโอบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อดีปกป้องการเป็นรอยด้านข้างเวลาเราถอยนะครับ พร้อมกับหัวลากห่วงลากสีแดงยังมีให้อยู่นะครับ ตัว XLT เราจะมีเซ็นเซอร์จากโรงงานมาให้แล้วนะครับ เซ็นเซอร์เดิมอันนี้บอยย้ายเข้ามาใส่เซ็นเซอร์เหล็ก อันใหม่ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะมีการกะระยะที่แม่นยำแล้วก็เสียงก็ยังเพราะพริ้งอยู่นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมในเรื่องของ ครอบฝาท้ายนะครับกันรอยฝาท้ายแบบมีดาบนะครับ อันนี้ลูกค้าจะติดก็ได้หรือว่าไม่ติดก็ได้นะครับ บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่ทุกท่านละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้บอยจะมารีวิวให้ดูอาจจะดูสั้นๆบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นล็อตสุดท้ายจริงๆ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วที่ลูกค้าต้องการ บางทีลูกค้ายังบอกว่าเฮ้ยบอยยังเหลือตัวตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังเป็นโฉมหน้าตัวนี้อยู่ไหมบอยบอกเลยนะว่าล็อตสุดท้ายจริงๆนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบจองรีบจัดไฟแนนซ์ก่อนครับ ผ่านก่อนมีสิทธิ์ก่อน แล้วก็ไม่งั้นไม่มีแล้วนะ หายังไงไม่มีต่อให้ลูกค้ามีเงินล้านก็ไม่มีนะ ถ้ารถมันหมดเพราะเขาเลิกผลิตแล้วแหละ ตัวนี้ก็ยังพอเหลือบางสต็อกบางที่บ้างนี่บอยก็ ทางโชว์รูมเรากว้านกว้านซื้อมาหมดแล้วนะครับ ก็รีบแล้วกันนะครับผมวันนี้บอยชาโคที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะไปนะครับบอยนะครับรบกวนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ หรือจะติดต่อบอยมาได้ เดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ